กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจิรายุ ห่วงทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ร่างพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามตินั้นใครๆก็ต้องเห็นด้วยครับเพราะอยากจะให้มีการถามความเห็น แต่ว่าถ้าไส้ในซ่อนอะไรบางอย่างเนี่ย ประชาชนก็ควรจะรับรู้เท่าเทียมกันนะครับ ท่านประธานครับผมย้อนความกลับไปก่อนที่จะรับหลักการในวาระที่1นี้นะครับ ย้อนไปในปี 50 หลังการปฏิวัติ 19 กันยา 49 ก็มีการรณรงค์ในลักษณะเช่นนี้ และก็มีการทำประชามติตอนปี 50 เมื่อ 19 สิงหาคมครับ ลักษณะใกล้เคียงกันครับถ้ากฎหมายประชามติ ออกมาโดยคณะรัฐประหารหรือพวกที่ลากรถถังออกมายึดอำนาจเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกัน นั่นก็คือการรณรงค์ ให้รับได้อย่างเสรีครับ แต่ถ้าเกิดมีการรณรงค์ไม่ให้รับ เป็นไปไม่ได้และเป็นไปได้ยากมีกฎหมายหรือว่ามีอำนาจแปลกๆเข้ามาดูแลเป็นประจำครับ ท่านประธานที่เคารพครับปี 50 เนี่ยถ้าย้อนความจำได้นะครับ ถึงขนาดบอกว่าถ้าเกิดไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับ 50 จะมีการยกเลิกบัตร 30 บาทรักษาทุกโรค ประชาชนจำนวนไม่น้อยครับก็เข้าใจดังว่าเพราะแน่นอนครับรัฐถือสื่อจำนวนมากและก็เงินมหาศาล แต่ที่ผมอยากจะบอกท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชน ท่านต้องตั้งสติให้ดีนะครับ ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับ 60 ดีจริงสถานการณ์บ้านเมืองไม่เดินทางมาถึงวันนี้อย่างแน่นอนครับ และถ้าสถานการณ์ของ รัฐธรรมนูญฉบับ 60 ดีจริง การบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คงจะไม่ตกที่นั่งลำบากเหมือนกับทุกวันนี้ครับ ท่านประธานครับ 19 สิงหาคมปี 50 ย้อนความกลับไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ก็คือ 7 สิงหาคม ปี 59 ครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าการลงประชามติเมื่อ 7 สิงหาคมเนี่ยสังคมทราบดีนะครับว่า มีการลงโทษมีการจับกุมคุมขัง ถึงขนาดเอาสุภาพสตรีท่านสสจังหวัดเชียงใหม่ของพรรคเพื่อไทย ไปขังคุก ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ในประเทศที่สวยงามที่เขาบอกว่ารอยยิ้มแห่งสยามครับ เนื่องจากท่านรณรงค์ในความเห็นต่างที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชน แต่ที่ผมอยากจะบอกท่านประธานที่เคารพครับว่า พี่น้องประชาชนเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมปี 59 นี่นะครับที่ท่านลงคะแนนไปทั้งหมด 15 ล้าน8แสนคน ท่านไม่ต้องเสียใจครับวันนั้นท่านอาจจะไม่เข้าใจ วันนั้นท่านอาจจะอยากเลือกตั้งเหมือนกับปี 50 ครับ เพราะว่ารัฐบาลในยุคคสช.นั้นเนี่ยมีทั้งกฎอัยการศึกมีอะไรมากมายซึ่งสังคมวันนี้ก็ตื่นรู้พอสมควรแล้วล่ะ แต่ที่ผมอยากจะบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า กรณีต่างๆโดยเฉพาะการให้สิทธิเสรีภาพในการรับหลักการวาระที่1ของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ต้องเอาให้ชัดเจนนะครับว่า ไส้ในของท่านเนี่ยต้องเปิดให้การรณรงค์การรับหรือไม่รับก็เป็นสิทธิเสรีภาพครับแต่ถ้าไปห้ามแต่เฉพาะผู้ไม่รับพวกรับส่งเสริมไอ้อย่างนี้ผมถือว่าใช้ไม่ได้ครับ และที่สำคัญถ้าเกิดท่านทำอะไรแบบตรงไปตรงมาเนี่ยนะฮะ ไม่เพิ่มปัญหาให้กับประเทศนี้ โดยเฉพาะเรื่องของคำถามพ่วงก็คงจะไม่เกิดขึ้นครับ ท่านประธานที่เคารพครับผ่านไปยังพี่น้องประชาชนที่ฟังผมอยู่นะครับ เมื่อ7สิงหาคมปี59เนี่ยท่านไม่ผิดและท่านก็ไม่พลาดครับเพียงแต่ว่าท่านถูกรับข้อมูลชุดนี้เพียงชุดเดียว ซึ่งจริงๆแล้วผมเห็นท่านรองนายกวิษณุนั่งอยู่เนี่ยนะครับแหมถ้าตอนนั้นท่านออกมาพูดหน่อยว่าข้อดีเป็นอย่างไรข้อเสียเป็นอย่างไร จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศและวันนี้ก็จะไม่เกิดกรณีตู้คอนเทนเนอร์ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ คำถามพ่วงเนี่ยนะฮะท่านสอดไส้แบบแยบยลซ่อนกลนนทการไว้มากครับ และผมก็หวังว่าพรบประชามติฉบับปัจจุบันนี้เนี่ยที่เรากำลังรับหลักการเนี่ยนะครับ จะไม่สอดแทรกแบบแยบยลซ่อนกลนนทการอีกครับ ถ้าเกิดท่านเห็นแบบฟอร์มการลงประชามติเมื่อ7สิงหาคมปี59เนี่ย ท่านประธานครับพี่น้องประชาชนครับ ท่านได้อ่านกรอบที่2ไปครับที่ก็เป็นคำถามพ่วง ถามว่ายังไงครับถามบอกว่าถ้าจะเกิดทำตามยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะ ที่ให้สมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งเนี่ยนะ สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ภายใน5ปี ไอ้อย่างนี้ก็เห็นแล้วครับว่าท่านแยบยลซ่อนกล ถ้าวันนั้นมีพี่น้องประชาชนหรือผู้ที่รณรงค์ไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนั้นตามพรบประชามติเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าประชาชนคงไม่เห็นด้วยครับ หนึ่งภาพลักษณ์ของสมาชิกวุฒิสภาโดยเฉพาะท่านประธานเนี่ยฮะเป็นประมุขวุฒิเนี่ย สมัยก่อนพอพูดถึงสวเนี่ยโอ้โหแทบจะกราบเท้า เพราะอะไรครับท่านเป็นองค์ประมุขท่านเป็นวุฒิสมาชิกที่ทรงเกียรติซึ่งทั่วโลกพอบอกใครเป็นสวเนี่ยโอ้ต้องยกนิ้วให้นะ แต่เดี๋ยวนี้เป็นอย่างไรผมไม่กล้าเดาครับท่านประธานครับ และที่ย้อนความกลับไปที่ผมพยายามจะบอกว่ารับหลักการในวาระที่หนึ่งแต่เวลาไปแก้ไขรายมาตราผมจะแปรยติหลายมาตราครับ เพราะดูได้เลยนะครับท่านประธานครับ10มีนาคม59สภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ตั้งโดยคสช. ท่านก็แก้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี57ไป1เมษายน59สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปท.ก็เห็นชอบครับก็มาจากพวกเดียวกันทั้งหมด ก็เพิ่มคำถามพ่วงเข้าไป7เมษายนผ่านไปเพียง6วันครับสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งท่านประธานก็นั่งอยู่ในนั้นนั่นแหละ ก็ลงมติเห็นชอบครับหลังจากนั้น7สิงหาคมก็สอบถาม2ประเด็นครับประเด็นที่1คือพี่น้องประชาชนครับจะรับหลักการในการเลือกโทษครับจะรับในเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับ60หรือไม่แน่นอนครับประชาชนเขาอยากเลือกอยากให้มีการเลือกตั้งกลุ่มคนเลือกตั้งก็ออกมามากมาย ก็เกิดการรับ ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับ 60 แต่ท่านประธานที่เคารพครับไปดูข้อ 2 ครับ คำถามพ่วงเนี่ยตัวปัญหามากเลยนะครับท่านไปเขียนปลายเปิดไว้ โดยบอกว่าให้สมาชิกวุฒิสภานั้นสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้5 ปี ทั้งที่รัฐบาลนั้นมีอายุ4 ปีครับเห็นไหมฮะแยบยลซ่อนกลนนทการเกิดอยู่ในรัฐธรรมนูญและพรบประชามติที่ผ่านมาเมื่อ7 สิงหาคมครับ ถ้าท่านแบบตรงไปตรงมาเลยครับเรียนมัธยม4 ปีเรียนมหาวิทยาลัย4 ปีครม.มี4 ปีการเลือกตั้งหรือการโหวต มีแค่4 ปีก็จบครับ แต่นี่คือซ่อนกลไว้เพราะ4 ปีหมดไปแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังอยู่สมาชิกวุฒิสภาก็มีสิทธิ์โหวตได้อีก1 ปี เนี่ยฮะ มันจึงมา ถึงวันนี้จากพี่น้องประชาชนที่เขาเดินขบวนครับ ผมอยากจะบอกท่านประธานที่เคารพครับว่า เป็นเพราะว่าการประชามตินั้นเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมอย่างมีนัยสำคัญนะครับว่าการออกเสียงประชามติรับหรือไม่รับนั้นเนี่ย ต้องมีคุณทั้งหมดครับไม่ใช่มีโทษ การไม่รับก็เป็นเหตุผลการรับก็เป็นเหตุผล เพราะฉะนั้นผมจึงขออภิปรายและฝากข้อมูลดังต่อไปนี้ไว้เนี่ยนะครับว่า คำถามพ่วงที่จะอยู่ในพระราชบัญญัติออกเสียงประชามติซึ่งสถาบันพระปกเกล้าก็ได้กรุณาทำความเห็นมาหลากหลายเนี่ยนะ ก็มีเรื่องราวต่างๆที่จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ถ้าเกิดท่านยอมรับความเป็นจริงและไม่ฝืนธรรมชาติ ที่สำคัญท่านประธานครับปีศาจแห่งกาลเวลานั้นไล่ล่าพวกเราทุกคนนะครับผมเคยอายุ 25ท่านประธานก็เคยอายุ 25ท่านรองนายกวิษณุก็เคยอายุ 25วันนี้เราอายุเท่าไหร่กันแล้วครับแล้วเรายังปล่อยบ้านเมืองเป็นแบบนี้เพราะการเขียนกฎกติกาที่ไม่เป็นธรรมและไม่ยุติธรรมตามระบอบประชาธิปไตยครับ ในวาระรับหลักการผมเห็นด้วยนะครับที่จะมีพระราชบัญญัติประชามติฉบับนี้แต่ในไส้ในผมจะขอเป็นผู้ตรวจสอบครับว่าท่านจะยัดไส้ เข้ามาในพรบประชามตินี้อีกหรือไม่ขอขอบพระคุณท่านประธานครับ